ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ
ถือเป็นความภาคภูมิใจของเหล่าประสงค์นิกรชาวไทยที่เกิดบนผืนแผ่นดินไทยและอยู่ใต้พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ในปี 2555 นี้พระองค์ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 66 ปีซึ่งนับเป็นกษัตริย์ที่ทรงครองสิริราชสมบัติยาวนานที่สุดในโลกดังนั้นเมื่อวันฉัตรมงคลที่ผ่านมากองทัพบกจึงได้ร่วมกับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์จัดงาน 66 ปีแห่งการครองสิริราชสมบัติเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยภายในงานกองทัพบกได้คัดเลือกโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจัดแสดงนิทรรศการเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้สิ่งที่พระองค์ท่านทำเพื่อคนไทยมาโดยตลอดตลอดจนจัดจุดลงนามถวายพระพรและเปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนแสดงความสามารถประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์ซึ่งได้รับความสนใจและมีผู้เข้าชมงานทั้งคนไทยและต่างประเทศนอกจากนั้นกองทัพบกได้ถ่ายทอดหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ให้กับประชาชนเพื่อให้เกิดความพอประมาณในการใช้ชีวิตและมุ่งหวังให้คนไทยสามัคคีเพื่อทำดีถวายในหลวงต่อไปครับ
กองทัพบกโดยท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านมีนโยบายในการที่จะจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีมหามงคลอันนี้ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านมีพระชนมายุครบ 85 พรรษา ซึ่งโครงการพระราชดำริของพระองค์ท่านนั้นมีถึง 4,000 กว่าโครงการ ส่วนของกองทัพบกก็จะรับผิดชอบประมาณ 126 โครงการ แล้วก็จะนำมาแสดงอันนี้ก็เป็นบางส่วนที่จะมาจัดให้ประชาชนทั่วไปได้ทราบ เราก็ได้นำเกี่ยวกับทฤษฎีเกษตรทฤษฎีใหม่ พอมีพอกินมีเหตุมีผลในการที่จะดำรงชีพ ขอให้ประชาชนนั้นได้มีความรักความสามัคคี กันภายในชาติเพื่อถวายแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
รู้สึกยินดีมากนะคะที่ได้รับเกียรติมาในงานวันนี้นะคะก็
เป็นการครองราชย์ของท่านที่ยาวนานแล้วก็ 66 ปีแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เราก็ดีใจมากที่เราได้ร้องถวายพระเกียรติให้พระองค์ท่านนะคะ รวมถึง
เราสองคนนะคะดีใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยค่ะ
เราเห็นภาพของพระองค์ท่านทรงงานตลอดยาวนานตั้งแต่ถือว่าเกิดมาทุกคนก็จะต้องเห็นภาพท่านทรงงานไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ
ถ้าหลับตานึกถึงพระองค์ท่านนะคะก็ทรงเห็นท่านทรงงานนะคะ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศถิ่นทุรกันดารที่ไหนท่านก็ลุยไปแล้วก็ตอนนี้ก็คือจากดินแห้งแล้งก็กลายเป็นดินที่ชุ่มฉ่ำไปทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยค่ะ
ใช่
ผมก็เป็นประชาชนคนไทยตัวเล็กๆหนึ่งคนนะครับผมที่ได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมโครงการพระราชดำริมาก็2-3 โครงการแล้วแต่แค่ 2-3 โครงการที่ไปเนี่ยผมรู้สึกว่าผมประทับใจในสิ่งที่ท่านทำให้พวกเราประชาชนชาวไทยอย่างมาก รู้สึกดีใจรู้สึกปลื้มใจที่ทรงมีท่านเป็นหลักยึดเหนี่ยวของประชาชนชาวไทยของเราครับ
สวัสดีค่ะ